กินข้าวกับน้ำเอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำกินเพื่อที่ประทังชีวิต อย่างนั้นน่ะ ท่านถึงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ คืออย่างที่เราว่าไว้นะคือ ปฏิสังขโยปิณฑปตังปฏิเสวามิ เนวะทวายะนมะทยะนะมันนายะนะวิโปสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสะกายสะทิฏฐยายาปนายะวิหิงสุปรัชญาธัมมาจริยานุคาหายะอิติปุรานันจะเวทนังปริหังคามินวันจะเวทนังนะอุปเทสามิ ยาตราจะเมภาวิสติอนวัจตาจะภาสุ วิหารโรจาติ ก็คือเราย่อมพิจารณาโยแยบคาย แล้วฉันบิณฑบาต ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันกำลังพลังทางกาย ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ คือตกแต่ง ไม่ให้เป็นไปเพื่อ ตกแต่งแต่ไม่ให้เป็นไปเพื่อ แต่ให้เป็นไปเพื่อตั้งอยู่เนี่ย สังขารของเราเนี่ยคือในรูป มันมีรูปมีเวทนามีสัญญา มีสังขารมีวิญญาณอย่างที่เราว่าไว้เนี่ย เพื่อเป็นไปตามอัตภาพไง เพื่อตามอัตภาพของเราอัตภาพคืออะไรอ่ะ ก็นี่แหละความเป็นอยู่ไงความอยู่ของเราอย่างนี้เราอยู่แบบไหนเราอยู่แบบภิกษุ แบบพระ โยมถวายอะไรมาเราก็ฉันอันนั้นแหละแค่นั้นเอง ไม่ได้ว่า นั่นแหละ เราไม่มีสิทธิ์ว่า ในเมื่อศรัทธาของโยมเขาถวายเนี่ยเขากว่าจะหาเม็ดข้าวได้แต่ละเม็ดนะคุณโยม เรานี่สำคัญในเม็ดข้าวเนี่ยกว่าจะหาได้นะแต่เราต้องคำนึงถึงตัวนี้ด้วย ชาวนาเนี่ยทำนาเนี่ยเหนื่อยนะตากแดดตากลมกว่าจะเกี่ยวข้าวทุกวันนี้พัฒนาแล้วอะไรอ่ะ ทุกวันนี้ก็ใช้รถไถแต่ก่อนใช้ควายไถนะอย่างที่เราพูดควายไถเนี่ยลำบาก ต้องตื่นแต่เช้านู่นพ่อเนี่ยตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามไปไถนา นี่ จะวันเพ็ญเดือน 12เนี่ยน้ำตะนองเต็มตลิ่งเนี่ยนี่เนี่ย ลอยกระทงเนี่ยนี่แหละ วันเพ็ญอย่างนี้นะ ดวงจันทร์เนี่ยส่องแสงสว่างลงมาเนี่ยตีสองตีสามเนี่ยโอ้โหคุณโยม นี่หลวงพ่ออาตมาเนี่ยไปไถนา สมัยก่อนต้องมีน้ำขังในที่นานะถึงจะสามารถไถได้ แต่ก่อนนะทำนาเนี่ย2 เดือน3 เดือนกว่าจะเสร็จเพราะว่าเขาไม่หว่านเอานะ เขาเรียกว่านาผายเนาะ หว่านเอา เขาทำอย่างนี้เขาดำเอานะปากดำเนี่ยดำนะ นาดำ แต่ก่อนไม่มีเครื่องจักรในการดำนาหรอก มือนี่เนี่ย แต่ถ้าปีไหนแล้งๆ เนี่ย สักหลุม ใช้ไม้นี่สัก สัก สักแล้วก็หยอดข้าว สัก สักแล้วก็หยอดข้าว นี่แหละ เราถึงว่าเนี่ย เวลาเราไปบิณฑบาต เห็นคุณค่าของข้าวของน้ำ ที่คุณโยมพ่อโยมแม่ โยมพี่โยมป้าโยมอาเขาถวายมา เราไม่ได้ทิ้งนะ เราทานต่อ เมื่อคนเข้ามาวัด เราก็ทานให้เขาต่อ มีการทำเป็นข้าวแห้ง มีการทำเป็นข้าวแห้ง เหมือนสมัยโบราณ โบราณเนี่ยเขาได้ตากข้าวแห้งไว้ แล้วก็เอามาใส่น้ำ แล้วก็นึ่งกินใหม่ สมัยโบราณนะ โยมเชื่อไหม เพราะว่าฤดูแล้งก็แล้ง หลวงพ่อพูดว่าไว้ แล้ง 7 ปี 8 ปี ทำไมคนอีสานทำไมก่อนน่ะต้องอพยพ ย้ายไปทำกินตรงนั้น ย้ายไปทำกินตรงนี้ ทำไมถึงหลวงพ่อแต่ก่อนเกิดอยู่บัวใหญ่ ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ ก็เพราะย้ายถิ่นฐานในการทำมาหากิน มันแล้ง ไม่ใช่อุดมสมบูรณ์ ทุกวันนี้อีสานนี่อุดมสมบูรณ์นะคุณโยม มีคลองน้ำส่งประปาเนี่ย โอ้ เยอะแยะ ทุกวันนี้ก็มีโซลาร์เซลล์ขุดน้ำบาดาลขึ้นมา ก็นี่แหละคือความทันสมัยของเทคโนโลยี มีทั้งประโยชน์ มีทั้งโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างมีสองแง่สองมุม คือ มีทั้งคุณและมีทั้งโทษ ทุกอย่าง อาหารเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอาหารมีแต่ประโยชน์ อาหารมีโทษก็เหมือนกัน คุณโยมทานเยอะก็ทำให้ปวดท้อง แน่นท้อง นะ ก็ต้องเป็นกลาง ก็เหมือนพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ทางสายกลางอ่ะ เหมือนพิณสามสาย อย่าตึงมาก อย่าหย่อนมาก เอากลางๆ พอดี เสียงมันจะได้ดัง ตึงดึง ตึงดึง พอดี <laughs> นั่นแหละประมาณนั้น เนาะ คุณโยม นี่แหละ